คือจังคนเก็บขยะอิหยังล่ะก็ใส่เสื้อดำเฮานี่ล่ะ
ครับ
ย่างมาถนนหน้าบ้านนั่นมาเคาะประตูจังซี่ไหม
อืม
มันว่า62เด้อหลังซั่นมันว่า
โอ
งวดนี้แม่นบ่พ่องวดนี้งวดนี้
้
บ่ซื้อ
บ่พ่องวดนี้บ่ งวดนี้บ่62นี่ โอ
ง้วดนี้ล่ะ
ปาด
มันว่า
สิมาอยู่เด้งวดนี้
คือฝันคักฝันแน่แต่62ลางเด้อพะนะ
มันมาเคาะประตูจังซี่ไหม
อ้าวอย่าว่า62
อืม
92นำแน่
62
เนาะ62 92เนาะพ่อเนาะ
เอามันว่าซั่นดิ
อืม
อืม
62 92แต่ว่า
เอาผู้อยากซื้อ 92ก็ได้เพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่
ต้อง พ่อเราสิมาเฮ็ดหัวเฮียนให้แต่ว่าต้องฟังเพิ่นเรื่อยๆเด้สิแม่นช่วงใดก็พ่อ แม่นสุดๆเลยตามฝันมา
แม่น คล้ายๆว่า มันมาทุกงวดล่ะมันมาบอกมันมาว่าอัน
งวดนี้แห่งสิจังเนาะ
คันมันว่าเลขออกแล้วบางทีบ่ค่อยถูกเด้
อืม
คันมันว่าคันมันมาส่วนดิเจ้าซื้อเลขนำข่อยบ่ข่อยได้เลขมานี่บ่มีผ่านเลย
อืม แม่นบ่
ผีบ่ค่ะ
เป๊ะเลย
งวดนี้
สุดก่อนนั่นฝันว่าอีแดงเนี่ยบ้านเนี่ย
เออไทบ้านเฮานี่บ่พ่อโอ
อืม
อีแดงที่มันขายเลขน่ะลูกตัวถือเนี่ย
้ เออ
อืมอืม
เออๆๆรู้จักอยู่
เพิ่นวางใดพ่อ
มัน ก็ไปซื้อของร้านค้าว่าจะไปซื้อยาสูบเนาะตะกี้สูบยา
เออ
ครับ
อืม
แต่ไปพอมันไปพอดี มันมา พอเริ่มมาหยังว่าซั่นห้วยมาซื้อยาสูบแล้วซื้อเลขน้ำแดงบ่ซั่นว่า
โอ้บ่
อืม
แดงเลยมาใหม่ๆว่าซั่น
เออ
อืม
ตัวใดละแดงสองทีซั่นว่า
อืม
ก็เลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ได้เงินเลย
บัดนี้ตัวมาบ้านเลยใส่ยายจะไปซื้อเลขข่อยนี่ไปพ่ออีแดงอยู่ที่บัดนี้
เออ
อืม
เออ
อีแดงว่าแม่แดงมาหยังว่าซั่น
เออ
มาซื้อเลขให้พอลืมแล้วว่าซั่นพอลืมฝันเจียวมึงว่าซั่น
เออ
มันได้20,000นี่มั้ง
โอ้ บาดนี้คือ
โอ้
วันนี้
คันฝันย้ำนี่ใกล้ๆมื้อบ่ค่ะหรือจั่งใด
ใกล้ๆมือที่ออกแล้วคันซ้ำ
สิย้ำอีกแม่นบ่สิซ้ำแม่นบ่
ย่ำ งวดที่ ก้อนนั่นก็บอกคล้ายๆคือยังอันอีแดงอีกตัวหนึ่ง อันยายยศนี่ก็ไปซื้อของคือกันละนี่ยายยศเอาอันเจ้ามาอย่างตัวเริ่มมาซั่น
อืม
มาซื้อยาสูบแล้ว
อืม
อันซื้อเรียกน้ำตุบันบ้านี่ตุบันได้เรียกมาใหม่ๆตัวใดละ62ของซั่นแล้วว่ะ
โอ
โอ้
เป๊ะ
้ยตรงกันเลย
งวดนั้นก็
ตรงแต่ละก็
62
งวดนั้นก็เป๊ะเด้
ม่วนนี่
งวดนี้ก็62 92เนาะพ่อเนาะ
อืมสิบ่เป๊ะอีกบ่นี่
ปาดฝันพ่อ
มันมาฝันมาบางงวดก่อนขึ้นไป สองงวดขึ้นไป ยายล่ะก็นอนอยู่ในห้องเดียวกันเนาะ
อืม
แล้วว่าข่อยได้เลขมาได้เท่าว่าซั่น
อ่า
เออ
อันที่ซั่นแล้วว่า
เออ
บัดนี้
สี่สี่ของยายแหละครับยายได้เลขมา44
งวดใด อืม
โอ้
บัดนี้
เอา
ตกก็เลยว่าเมียขึ้นเอ้าฝันเลขตัวซั่น
โอ้
แต่ข่อยฮู้ที่วันเป็นล่างเป็นบนข่อยฮู้
ลง 44
โอ้
ที่เลข
นำแน่
สี่สี่น้ำเนี่ย
ที่ข่อยฝันข่อยสิฮู้เลย
ลงซีซีไว้นำแน่
ล่างข่อยก็ว่าล่างเลย
โอ
ข่อยฮู้จน
อื้
ว้าด
ปานนั่นล่ะ
ฟันธงปานนั้นเลยบ่พ่อ
ปานนั่นเลยฟันธง
แล้วก็ถูกนี่ข่อยก็ฮู้คันซื้อถูก มันสิมาต้องก็เลยผมบอกเลยว่า โอเคเลยแม่นแล้ว
เออ
โอ้
สิกล้าประกาศจนว่าถึกแล้วละเลขจนกล้าเว้าดิ
ประกาศทั่วบ้านเลยบ่พ่อ
โอ้
มาประกาศให้ทางช่องฟังเลยเด้อบาดนี้
จีฮู้ได้ว่า
โอ้ยทันอยู่แล้วเพราะว่าแกมาทำนี่เนาะ
อันนี้เลขล่างอันนี้เลขบนข่อยฮู้จัก
เพราะ
เดี๋ยว
รถคันข่อย
ว่า
สิจอบถาม
ฝันดิ
โอ้ยข่อยขนชิงลุกเพราะว่าพ่อเราสิมาเฮ็ดอัน
คันข่อยฝันดิข่อยจังฮู้
ปู่พญา
อ้อมให้ปู่กับย่าเนาะ
แม่น
เราเป็นสร้างบัดที่นี่ก่อนที่สิมานี่เราฝันว่าเขาไปเคาะพระกระตู62 62 นี่ล่างหรือบนพ่อ
ไปข้อ ล่าง
ล่าง
มันก็เลขสองตัวมาบอกเป็นล่างเลยของข่อย
ฟันธงเลยพ่อ
ที่
บ่มีพลาด
แต่ว่า
อืม
คันที่เป็นบนต้องบอกสามตัวเลย
บ่
มันสิมาบอกห้างเจ้าก็มาบอกสามตัวเลย
แต่ว่าต้องขอต้องขออันติดตามพ่ออีกรอบหนึ่งเพราะว่า
บ่ได้ตามยากสิมาเฮ็ดพญาอันหัวให้ปู่พญานาค
หัวเพปูอยู่เนาะเออนี่ล่ะ
งวดนี้ล่ะ
แฮงสิฝันดี
คือเขาต้องเอาคลิปอีก
ฝัน
เออให้เราฝันก่อน
ขอเพิ่นนำแล้วหั่น
ให้เราฝันอีกก่อนเนาะ
เราฝันอีกก่อน
ขอปูเพิ่นนำแล้ว
โอ
ขอเพิ่นแล้ว
ให้เพิ่นเป็น้ โดนบันดาลอยู่
มื้อเช้านี้เรามาจุดธูปอยู่มื้อเช้านี่ จุดธูป
งวดที่นี่ล่ะคันแม่นนั่น ผู้มีเงินแน่นี่รวยแล้วเพราะมันบนเลขกลับมันบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วตัวก็ฮู้แล้วว่าเป็นล่าง ก็ไปซื้อตารางนี่นี่
อืม โอ
อืม
บนบ่ซื้อเลยนี่
้ซื้อแต่ล่างอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
แน่นเลย
ได้เต็มๆเลยเนาะพ่อเนาะเอาบัดที่นี่ก็
อืม
บัดนี้ใกล้มือสิออกเขียนใส่มือให้มาดีให้เบิ่งจังซี่แหม
พ่อเราอั่น
ครับ
ย่านถ้าบ่เฮาบ่ซื้อ
เออ
ฟันธงเป็นล่างอย่างเดียว
อ๋อตัว
อันนี้ฟันธงลางเลยเนาะพ่อเนาะ 62เอาให้พ่อแล้ว
เก้าสองแล้วก็
ครับ
จับจัก
44
เอาพ่อถือหน่อยครับพ่อ
บาทเนี่ย พ่อถือเบิ่งจักบาทเนี่ยให้ FC เพิ่นเบิ่งนำแหน่
พ่อยกหน่อยครับผม
อันนี้คือว่าท่านได้ฟันธงปานใดเด้อพี่น้องเด้อคือว่า
เดี๋ยวพ่อ <laughs> เอาพ่อนิ่งๆนะพ่อเด้อ
เอาลงอีกจักหน่อยพ่อลงใส่หน้าเอิกเฮานี่พ่อเดี๋ยวกล้องเขาสิแทงหา
อ่า
มา
จ้านั่นล่ะ
ปู่เฮาเพิ่นขอปู่เฮาแล้ว
คือเราสิอั่นให้อีกรอบหนึงอยู่เพราะว่าอันนี้คือว่าเราบอกว่าลางเนาะ
อ๋อ
ครับ
เขามา
มื้อเช้านี้คุณพ่อมาจุดธูปขอปู่อยู่นี่
จุดแล้วก็ดอก
ค่ะเก้าดอกขอปู่แล้วเนาะค่ะฟันธงล่างอย่างเดียวของพ่อคือเขาล่างตลอดเนาะพ่อเนาะ
ขอแล้ว
ที่มาลอตเตอรี่ล่าง12ใบนะคะ
คันบนก็สิบอกว่าบนอยู่แต่ว่าลังงวด
โอ้
ก็บอกบนดิ
ค่ะ
อืม
ถ้าบนนี่คือพ่อให้ถามตัวเลยใช่ไหม
สามตัวมาเลย
โอ
สามตัวตรง้
บ่มีพลาดบ่มีเป็นล่างมีแต่เป็นบนหมดเคยถือ
จ้า
โอ้ครับผมรอนะครับผม
อยู่
FC ถ้าพ่อฟันธงสามตัวนี่คือบนนะครับผม
คือบนเลยแหละคัน
กดรอไว้นะครับผม
เขามา